สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ มาพบกับดวงในเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2565 กันค่ะ มาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ พระราชาถือเหรียญนะคะ ราชินีถือถ้วย 1 ไม้เท้านะคะ 3 ดาบ The Lover นะคะ พระราชาถือถ้วยนะคะ The Fool 7 ไม้เท้านะคะ 2 ดาบ 5 เหรียญค่ะ มาเริ่มดูกันที่ไพ่ใบแรกนะคะ ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้ คุณเปิดมาด้วยไพ่พระราชาถือเหรียญ แม่หมอมองว่าคุณเองเนี่ยอาจจะมีรายรับเข้ามาค่อนข้างมากนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ย ได้เข้าไปลงทุนหรือไปข้องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ คือเร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับเงินมาอาจจะเป็นเงินมรดกหรืออาจจะเป็นเงินที่แบบขายที่ได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าให้ระมัดระวังนะ อย่าใช้จ่ายเยอะ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย คือได้มาแล้วอะพยายามเซฟเอาไว้ พยายามกอดเงินอันนี้เอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะเหมือนเร็วๆนี้มันจะต้องมีเหตุให้คุณเนี่ยต้องใช้จ่ายออกไปนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยไม่ถือว่าแย่ แต่ก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้ถึงกับดีมาก บางท่านเนี่ยคุณเองมักจะมีแบบคนคอยอุปถัมภ์ทางด้านการเงินนะ ให้ความช่วยเหลืออาจจะเป็นแบบว่าเหมือนคนรักคู่รักของคุณเนี่ย คอยแบบเกื้อหนุนคุณอยู่นะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างใช้จ่ายแบบเก่งนะ แบบว่าใช้จ่ายไปกับของสวยงาม ใช้จ่ายตามอารมณ์ของคุณเองประมาณนี้ การเงินโดยรวมแล้วไม่ได้สู้ดีมากนักนะคะในช่วงเดือนนี้ เร็วๆนี้บางท่านเนี่ยที่คุณวางแผนเอาไว้อยากจะเริ่มต้นงานใหม่ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ๆที่ทำงานใหม่ๆประมาณนี้ แม่หมอมองว่าคุณเองเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นนะคะ ตามที่คุณเนี่ยได้คิดเอาไว้ แต่ว่าเหมือน ก่อนจะไปอ่ะมันอาจจะมีเหตุให้ต้องแบบว่าเหมือนอาจจะผิดใจกับที่ทำงานเก่าจะต้องแบบมีการเคลียร์กันก่อนอะไรประมาณเนี้ยถึงจะไปเริ่มต้นใหม่แบบว่า ปราศจากสิ่งมารบกวนได้นะคะ จะต้องแบบเคลียร์ให้จบอะ ไม่มีอะไรแบบคาราคาซังไม่มีอะไรแบบยืดเยื้อ แม่หมอมองว่าถ้าคิดที่จะเริ่มต้นที่ใหม่เนี่ยมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ภาระต่างๆเนี่ยใครที่แบบ ภาระผ่อนบ้านผ่อนรถนู่นนี่นั่นอยู่เนี่ยแม่หมอมองว่า ยังสามารถมีมาใช้จ่ายตรงจุดนั้นได้นะคือเหมือนอย่างที่บอกไปอะ ถ้าตัวคุณเองเนี่ยแบบลำบากอะ แม่หมอมองว่ายังมีคนที่คอยให้ความช่วยเหลือการเงินแก่คุณอยู่นะคะ ถือว่าผ่านไปได้ค่ะ อนาคตเร็วๆนี้คุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะ คุณจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างบางสิ่งบางอย่าง อาจจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างงานนะคะว่าจะเลือกงานไหนดี เลือกว่าจะทำที่ไหนดีหรือไม่เนี่ย คุณก็อาจจะต้องเลือกระหว่างคนสองคน มีเรื่องเข้ามาให้คุณเนี่ยต้องคิดต้องเครียดต้องตัดสินใจเนี่ยเร็วๆนี้ใครที่แบบเดินทางหรือว่าขับรถเองเนี่ยระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับทางรถยนต์ด้วยนะคะ ความรักในดวงคนโสดเนี่ย ดวงคนโสดแม่หมอมองว่าคุณเองเนี่ยมีโอกาสพบเจอกับคนที่มีอายุมากกว่านะ แม่หมอมองว่าเขาคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีฐานะดีหรือว่าหน้าที่การงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวอะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยคนโสดเนี่ยคุณเองก็เจ้าชู้พอตัวนะคุณเองเนี่ยไม่ค่อยอยากจะหยุดอยู่ที่ใครอะ เป็นคนที่ทำอะไรตามอำเภอใจทำตามใจตัวเองอะ แต่ว่าต่อจากนี้แม่หมอมองว่าคุณเองเนี่ยถ้าคิดที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์จริงๆเนี่ยมีโอกาสเริ่มต้นได้นะคะมีโอกาสได้พบเจอแก่คนที่แบบ support คุณได้เลยในทุกๆด้าน สำหรับคนมีคู่เนี่ย คุณกับคู่ของคุณเนี่ย แม่หมอมองว่าช่วงเวลาเนี้ยอาจจะมีการแบบทะเลาะเบาะแว้งมีการแบบเบื่อหน่ายกันน่ะ ให้ระวังมือที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คือเหมือน เรียกว่าคู่เวรคู่กรรมก็ได้นะบางท่านน่ะคือมันยังต้องมีบ่วงต้องผูกกันอยู่มันยังต้องถูกยึดติดกันด้วยคำสาบานหรือบางท่านเนี่ยเคยไปสาบานเอาไว้อะ ว่าจะแบบอยู่กับคนนี้ตลอดไปอะไรประมาณเนี้ยมันเลยยังติดอยู่ คุณเองอาจจะมีแบบความเบื่อหน่ายความแบบทะเลาะเบาะแว้งแบบ อยากเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้กันประมาณนี้นะคะ สุขภาพร่างกายของคุณนะให้ระวังเกี่ยวกับ อุบัติเหตุแน่นอน ความเหนื่อยล้าของคุณในช่วงเวลานี้ค่อนข้างเหนื่อยมากรู้สึกแบบพลังกายพลังใจรู้สึกเหนื่อยกายมากรู้สึกแบบต้องทำงานไม่ได้หยุดพักเลยนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยให้ระวังระบบหมุนเวียนโลหิตในร่างกายนะ เกี่ยวกับเลือดจางประมาณนี้ให้ระวังด้วยนะคะ การงานความสำเร็จของคุณนะการงานความสำเร็จของคุณเนี่ย การงานของคุณเนี่ยจะสร้างรายได้ให้กับคุณเนี่ยมากขึ้นนะ คือมันเหมือนว่ามันเป็นช่วงที่แบบจะดีก็ไม่ดีจะแย่ก็ไม่แย่ เหมือนมันเป็นช่วงชีวิตที่แบบขึ้นๆลงๆอ่ะ พอแย่แล้วก็จะเริ่มดีพอเริ่มดีแล้วก็กลับไปแย่ กลับไปเริ่มต้นใหม่ พอเริ่มต้นใหม่ก็แบบเหมือนเริ่มสร้างตัวเริ่มดีขึ้นประมาณเนี้ยแต่ความสำเร็จเนี่ยที่คุณแบบกำลังคาดหวังอยู่ยังไม่ได้ตามเป้านะยังไม่ได้ถึงจุดที่คุณแบบว่าอยากจะให้เป็นแบบนั้นนะคะ มาดูดวงสรุปของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้กันค่ะ ราชินีถือเหรียญนะคะ The World 9 เหรียญ Strength นะคะ The Devil 5 ไม้เท้า 1 ไม้เท้านะคะ ควีนถือเหรียญเนี่ยแม่หมอมองว่าตัวคุณเนี่ย การเงินเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆ หรืออาจจะถึงขั้นแบบว่า ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆที่มันมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะ คือมันกำลังจะดีแล้วแหละและหลายอย่างมันจะดีขึ้นเลยแหละแต่ว่าให้ระวังเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรนะ แม่หมอเนี่ยอยากให้แบบพยายามทำบุญถวายสังฆทานกรวดน้ำเยอะๆนะคะ จากหนักเนี่ยมันจะได้กลายเป็นดี จากแบบเหมือนที่ต้องติดอยู่อาจจะด้วยความรักความต่างๆเนี่ย มันจะหลุดพ้นมากขึ้นนะ คุณเนี่ยจะแบบว่าได้เริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีแนวโน้มประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ